ผมสงสัยจริงๆอันนี้คือสงสัยส่วนตัวเลย อีป้าข้างบ้าน เป็นอะไรกับกูนั่นนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับกับช่วง บ่น โอเคไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับมีคนอีก สี่สิบห้าสิบ คนนะครับมาบ่นในโพสต์ผมผมก็โพสต์ไปว่านะครับจงบอกคำถามที่ฟังแล้วปรี้ดแตกมาคนละหนึ่งข้อ เอ่อ นั่นแหละบ่น ความจริงเรื่องนี้มันมาจากผมเองนะครับผมไปสถานที่สถานที่หนึ่งซึ่งต้องเตรียมเอกสารไปนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วผมลืมอะไรบางอย่าง แล้วเขาถามผมว่า ทำไมถึงลืม เอา ก็มันลืม จะให้ทำยังไงก็ก็เข้าใจคำว่ามันลืมไหม ก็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 กูลืมจะให้ทำยังไงก็บอกมันลืมแล้วถ้าถามว่าลืมได้ยังไง แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยเพราะมันลืม เห็นไหมล่ะบ่นไหมอ่ะบ่นละ อืมคล้ายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับแต่ก่อนหน้านี้เป็นคำถามของ อ่าผู้หญิงที่เป็นเมนนะครับอันนี้อันนี้เอาทั่วไปเลยอ้าวต่อ น้องปรมินอย่างมึงน่ะไม่รู้อะไรหรอกอ่ะ ก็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 ไม่บอกไม่พูดแล้ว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 จะรู้เหรอ โอ้ แม่งปัญหาโลกแตกเลย <laughs> ไม่ใช่แค่ปีแตกเฉยๆแล้วโลกแตก น้องมีฐานะมีฐานะมีฐานะเอออะ จะน้องหรือจะพี่วะเนี่ย ญาติมาบ้านครับแล้วแบบญาติถามจะได้เมียตอนไหนเมื่อไหร่จะแต่งงานเพื่อนเขาลูกสองแล้วนะมีบ้านมีรถแล้ว ไม่อยากพูดแรงเลยอะถ้าพูดแรงนี่ กูจะเป็นอาจารย์เบียร์สอง <laughs> ก็เรื่องของเขาหรือเปล่าวะ เขาอยากมีไม่อยากมีก็เรื่องของเขาหรือเปล่าเอาละกูเริ่มบ่นแล้วอ้าเข้าหมดบ่นบ่นเต็มที่แล้วผมรู้ว่ายอดวิวไม่ค่อยดีนะครับถ้าทำคลิปแนวนี้แต่ ถ้าผมได้แจมได้ร่วมสนุกกับน้องๆเนี่ยผมผมเต็มใจนะครับมัน มันก็สนุกแล้วผมก็ได้ถ่ายทอดความรู้สึกตัวเองออกไปนะครับ อ่าพี่กวางอินโซฟา เข้าร้านขายการ์ตูนลุงขายข้าวข้างๆร้านบอกยังอ่านการ์ตูนอยู่อีกเหรอ เอ่อ อันนี้มันก็รสนิยมส่วนบุคคลอีกนะครับสำหรับผม ผมสามสิบห้าผมยังนั่งดูเมะอยู่เลยนะครับ แล้วตอนนี้กำลังตามเมะเกี่ยวกับเอ่อ หนึ่งรถไฟสองหุ่นยนต์นะครับ อันนี้ไม่ใช่ชอบส่วนตัวนะ ไอ้ฟานมันน่าจะถึงวัยอ่ะมัน มันกำลังชอบอะไรแนวนี้เนี่ยผมก็เลยต้องไปไล่ดูว่าเรื่องไหนที่เราเอาให้ลูกเราดูได้นี่ครับ ประมาณนั้น ไม่ใช่ไปด่าคนสร้างการ์ตูนครับว่ามึงทำอะไรออกมาแบบนี้ เราเป็นพ่อเป็นแม่เราต้องคัดกรองครูพูดหน้าเสาธงเวลา ทำของหายนะให้ตัดยอยักษ์ออกแสดงว่าให้หาใช่ไหม นักเรียนก็มันหาย หายหายไม่เจอ อ่านอกจากจะปวดหัวแล้วพี่ยังปวดหัวตรงนี้อีกโอเคลุงจะให้หาลุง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  ครูจะให้หานั่นแหละ อ้าวคุณเป็นผู้หญิงเหรอ โอเคอันนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับว่า ความปรีดแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ของผมนี่ก็มีนะครับมันมีช่วงหนึ่งที่ผมเหมือนทอม เข้าใจไว้ก่อนนะผมไม่ใช่เด็กแว้นไม่ใช่แง้นแง้นหรืออะไรแบบนี้คือสิบสามปีที่แล้วอ่ะ แฟชั่นเกาหลีนี่ครับพวกนักร้องเกาหลีเขาแต่งกันแบบนี้แล้วผมก็แต่งด้วย แล้วทีนี้ไปผับกับแฟนนะครับแล้ว มีทอมเข้ามาจีบแฟนผมแล้วอยากรู้ว่าผมเป็นทอมหรือเปล่า ก็มาเล่นนมผมเลยเดี๋ยว คาผับ มาจับนมคาผับนี่แหละ สรุปเขาก็ถามว่าเอ้า ผู้ชายเหรอ ก็ก็ผู้ชายกูแต่งแบบนี้แบบเรียนแบบเกาหลีเฉย บุคคลไปเรียนแล้วทำอะไรอะ ไปเรียนแล้วก็ไปเรียน อันนี้ก็ถูกของน้องนะ แล้วแล้ว แล้วแล้วคนถามคิดว่าไปเรียนแล้วไปทำอะไรวะเนี่ย คำถามยอดฮิตจากป้าข้างบ้าน ทุกคนอาจจะเคยโดนถามนะครับแถม มันเคยเป็นหนังโฆษณาด้วย
อ้าวเจน แม่อยู่ไหม อ๋อ เนี่ยป้ามีอะไรจะบอก ลูกป้าเนี่ย สอบเข้ามหาลัยได้แล้วนะอุ้ยโล่งอกไปหมดเลย ได้มอรัฐนะคะ คนแย่งกันเยอะแยะเลย
ทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่อืมบอกงานกับเงินเดือนไปป้าข้างบ้าน อวดลูกตัวเอง โอเค คำถามยอดฮิตจริงๆเนี่ยผมคิดว่า หลายๆคนน่าจะเคยโดน ผมก็เคยนะ แต่ด้วยสถานะของผมเนี่ยผมพูดไป บางคนเขาก็ไม่เชื่อ มีอย่างป้าข้างบ้านที่ไม่รู้อะไรเลยนะยายข้างบ้านที่ไม่รู้อะไรเลยมาถามผมทำทำงานอะไรเป็นยูทูบเบอร์ คนติดตามสามล้าน ป้าแกก็ทำหน้าแบบ แมวคือ <coughs> อืม เป็นอะไรกับเสียงวะเนี่ย แมวคือเจ้านายสั้นๆเลยนะคะ อ่าคำว่าฮะ ไม่ใช่คำถามแต่เป็นคำที่ฟังแล้วแบบโมโหโดยเฉพาะแฟนหนูที่ชอบชอบ ชอบพูดหลังที่หนูพูดไปหนึ่งประโยคจบก็คือแบบ ทำไมไม่ตั้งใจฟังรอบแรกไม่เท่าไหร่ยังมีรอบสองรอบสามตามมาหนูก็แบบโอ๊ย ไปแค่ขี้หูเหอะเออ อันนี้ผมไม่อยากจะพูดสักเท่าไหร่นะครับ มันเป็นเทคนิคของตัวผู้นี่มันเป็นเทคนิคของผู้ชาย ถ้าเขาพูดอะไรแล้วเราไม่ค่อยอยากฟังเนี่ยเราก็ทำท่าฟังอ่ะ อืม อย่าโกรธผมนะอันนี้เป็นอ่ะ เทคนิคส่วนตัวของผมเลยกันอ่าไม่ไม่ใช่ของผู้ชายทุกคน ก็ทำท่าฟังไปนะครับพอเขาพูดจบก็ ฮะอะไรนะ ตะกี้ไม่ได้ฟัง เฟียสหนักกว่าเดิม <laughs> แต่มันได้ผลนะครับก็คือว่า เธอก็จะเลิกพูดแหละแต่เราอะรู้รู้ว่าคุยเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรแบบนี้ นี่กูมากี่นาทีแล้วว่าทำไมกูเสียงแหบแล้วแต่ว่าตัดออกหลายหลายเมนอยู่นะ พี่ๆผมปักหมุดผิดครับเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งห่างจากพี่สองโล อันนี้ส่งกับข้าวส่งของใช่ไหม อ่า อันน่าจะใช่ ทำไมไม่ตัดผม เอาอีกแล้ว หัวกูหนักหัวคนอื่นนี่นะ โอ้ วันนี้กินอะไรดี กลับไปดูคลิปเดิมนะครับปัญหาโลกแตกของผู้หญิงที่เป็นเมนเมื่อไหร่จะแต่งงาน เออ ใช่ปัญหาโลกแตกจริงๆนะครับ ก็ก็เรื่องของเขาแหม มาคำถามเดิมๆนะครับก็คือว่าอ่าลูกอยู่ปีอะไรแล้วเอออยู่ปีหนึ่ง ส่วนนี้ลูกป้านะบลาผมสงสัยจริงๆอันนี้คือสงสัยส่วนตัวเลย อีป้าข้างบ้าน มึงเป็นอะไรกับกูนั่นนะ ทำไมมึงต้อง เออนั่นนะอ้าวผมถามตรงนี้เลยมันเป็นอะไรเนี่ยครับทำไมต้องมาถามถามเสร็จปั๊บถ้าด้อยกว่าก็อวด อืมถ้าดีกว่า ก็เงียบ เงียบหรือเปล่าวะกินแล้วไม่อ้วนเหรอแม่งปรี๊ดแตกสุดๆทำงานเหนื่อยก็เหนื่อยอยากกินของให้เต็มที่แล้วมาเจอคำถามแบบนี้อีก ขอโทษนะขอพูดตรงๆหน่อย คำถามส่วนใหญ่ เสือก <laughs> คำถามที่ทำให้คนปรี๊ดส่วนใหญ่นี่ครับ เสือกทั้งนั้น โอเคเข้าใจอยู่ว่าอยากอวดว่าอยากมีสังคมว่าอยากมีนู่นนี่นั่นแต่ อ่า อีกสักรอบแล้วกัน เสือก โอเคโอเคอีกสักสองสามอันแล้วกันทำงานทั้งปีเงินไปไหนหมด เอา เขาก็ใช้หมดสิครับเขาก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องใช้อย่างผมสมัยก่อนนะอ่ะตอนนี้งวดรถผมหมดแล้วบ้านผมไม่ได้ผ่อนผมซื้อสด ค่าเทอมลูกโอ้แม่กูจะคิดออก เดือนนี้ผมทำงานฟรีเพราะต้องจ่ายค่าเทอมลูกเนี่ย ก็เนี่ยมันมีเรื่องให้ใช้จ่ายตลอดเราออกไปข้างนอกออกไปซื้อของซื้อของซื้ออะไรข้าวซื้อนู่นนี่นั่นมาตุนไว้มันก็ต้องใช้จ่ายนะครับแต่ แล้วมาถามแบบนี้ เงินเดือนทั้งปี ทำงานทั้งปีเงินไปไหนหมด นี่ ที่บ้านเป็นเศรษฐีเหรอหรือยังไงเมื่อคุณทำพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจแบบอุบัติเหตุแล้วคนคนหนึ่งพูดถามว่า ทำไม ไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ แล้วเขาจะเรียกอุบัติเหตุหรือเปล่า อุบัติเหตุก็คือ อุบัติที่มันเกิดขึ้นแล้วเราคาดการไม่ได้นะครับเขาถึงเรียกว่าอุบัติเหตุ แล้วกูจะรู้ดิ โอเคคำถามไร้สาระวอตแปลว่าอะไรก็ใช่ พี่ฮะพี่ฮะมีถั่วไหม
เอ่อทานโทษนะครับ มีถั่วไหม ไม่มีครับ มีถั่วปะ
ใครทัน น่าจะรุ่น อือหือ น่าจะรุ่นยี่สิบอัพแล้วนะ ครูครับเงินผมหายหายที่ไหน กลับเข้ามาเรื่องลืมเนี่ยครับก็มันลืม อันนี้ก็คือมันหาย <laughs> ก็คือมันหายแล้วกูจะรู้ดิว่ามันมันหายที่ไหนถ้ารู้ว่ามันหายที่ไหนก็ไปเอาคืนแล้ว เออยิ่งพูดเหมือนยิ่งบ่นนะครับอ่ะโอเคตามชื่อคลิปนี้ครับถ้าใครอยากร่วมสนุกหรือว่าอยากให้มี part สองนะครับคอมเมนต์ จงเมนคำถามที่ทำให้เราปรี๊ดแตกสักคนละหนึ่งคำถาม ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้